ลิปนี้ก็อยู่กันใน map Forsaken นะครับ และนี่ก็จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้อง get key เลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สคริปต์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับผม ฟังก์ชันหลักก็จะเป็นการใช้ stamina แบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ Auto General นี่คือการปั่นไฟอัตโนมัตินั่นเอง อี เอ็กซ์ พี นี่เป็นการมองเห็นหรือว่ามองทะลุนั่นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นมองหาเครื่องปั่นไฟนะฮะ มองหาเครื่องมือหรือว่าไอเทมที่ drop หล่นตามพื้นนะฮะ แล้วก็มองหาผู้รอดชีวิต แล้วก็มองหา killer หรือว่าบอส map นั่นเอง ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชันให้คุณผู้ชมดูเลย ประมาณนี้ก็จะเห็นผู้รอดชีวิตแล้วก็จะเห็น killer ก็อยู่ตรงนู้นนี่ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการหาเครื่องปั่นไฟแล้วก็หาไอเทม drop ตามพื้นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ผมได้ทำการทดลองวิ่งดู stamina มุมซ้ายล่างนี่ไม่ลดเลยนะครับ ส่วน setting ก็จะเป็นการเปิดให้ map สว่างนะฮะ ถ้ามองไม่เห็นก็สามารถเปิดได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองปั่นไฟกันดีกว่า ผมจะลองติ๊กดูนะฮะ ยังไง โอเคก็เหมือนจะปั่นให้อัตโนมัติปะโอเค ปั่นให้อัตโนมัติประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม คือผมไม่ได้กดอะไรนะเมื่อกี้นะ โยโยโย่อุ้ยขึ้นไปด้านบนละ โอเคเดี๋ยวเราปั่นเลยละกัน นี่คุณผู้ชมกดปุ๊บ อ่ะมันก็จะปั่นให้อัตโนมัติก็รอสักแป๊บหนึ่งเห็นปะก็จะประมาณนี้ โอเค น่าจะเต็มพอดีนะฮะ ไม่มีทางออกหรอกคุณผู้ชม ก็คือต้องเล่นให้จบเกมใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่อยากให้มันแสดงสถิติข้อมูลของเพื่อนคุณผู้ชมก็กดปิด Hide Player Bar นะฮะ เอ้ย เอ้ย ช่วยผมด้วยอ่า